ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผมนะสมหมายแตก ก็เช้านี้หลังจากออกกะมานะครับ เตรียมของเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวจะไปลุยหาตกปลากันครับ เหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ เลาะไปเรื่อยๆครับตรงไหนน่ามีตัวเราก็จอดลองหยอดดู โอเค ช่วงนี้ก็ หกโมงสี่สิบแล้วกว่าจะถึงไม้อีกไปไปลุยกันครับ ปีหา อุ้ย เมื่อกี้เหมือนไม่โดนครับ มันกัดเหมือนไม่ใช่ปลาช่อนเลย กัดอะไรของมันวะ แดดสองหน้าบอกว่า อ่าฝั่งนี้น่าจะดีกว่าครับ เพิ่งดิ้น เดี๋ยวมันล้มไหมเนี่ยว่าแล้ว แก้มือสำเร็จครับ <laughs> ชะโด เนี่ยครับไซส์ไม่โตครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเหลืองเจ้าตัวนี้ เต็มเต็ม อืมเดี๋ยวพึ่ง นี่ นี่ครับ ชะโดแว้น ผมว่าแล้วมันกัดอยู่หลายทีตัวเนี้ย คือมันกัดแบบ ไม่ตั้งใจกัดนะครับพุ่งมาแล้วก็ หาย กัด ไม่โดนแล้วก็หาย คือกัดตีหางอย่างเดียวเลยผมว่าแล้วมันจะต้องเป็นชะโดตรงเนี้ย แต่ไซส์แว้นนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็กัดกระชากเลยผมก็งัดสวนเลยครับ อ่าเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะวัดปลาติดง่ายนะ เสียงเสียงเล้าๆนะครับลองหามาใช้ดู อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปนะครับ ไปถ่ายครับ ปล่อยที่เดิมนี่แหละ ก็โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ ไม้เดียวเลย แต่ไซส์ไม่โตครับนี่ เดี๋ยวอาปากก่อน อ่ะกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีน้ำเงิน ไซส์ไม่โตครับ เก็บให้หมดช่วงนี้ คือปลาเริ่มจับคู่แล้วนะ ผมเห็นคอกออกเยอะแล้ว ก็จะเคี่ยวนิดนึงนี่ ไม้เดียวครับ สวยมาก มีพวกลูกปลาขึ้นน้ำเต็มเลย เดี๋ยวลองใหม่ครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ เข้าลึกดีกว่า ก็เนี่ยครับปลาช่อนไซส์นี้ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีดำตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะเคี่ยวนะ คือพุ่งออกมากัดแล้ว เหมือนไม่ตั้งใจกัดนะครับ ตั้งแต่ตามกัดตั้งแต่ไม้แรก แล้วก็ ระแวงเหมือนระแวงระแวงครับ ผมก็เลย ไม้เมื่อกี้ผมก็เลยตี ไม่แน่ใจว่าถึงดีหรือไม่ถึงดีนะครับ ผมก็เลยดูด ดูดแล้วผมก็งัดส่วน ก็ได้ตัวนะครับ ช่อนข้างทาง ไซส์นี้ โอเค ลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกไม้ สื่อโลด คนยืนบังกล้องเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> กัดอยู่ริมเนี่ย อาจจะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้านครับ เอ้ยพึ่ง เรียบหมดเลย นะครับกลับเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีแดง หมายสวยๆนะ ถ้ามีตัวใหญ่ ไซส์ไม่โตครับทำเค็ม โอเค เดี๋ยวลองใหม่ครับ หมายสวยมาก เดี๋ยวลองใหม่ ตีเลาะๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมขยับเข้าไปอีก กลัวบังกล้องอย่างเดียวแหละ ค่อยกลับไปดูที่บ้านครับ โอเค ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อรถก็โอเคครับ ผมว่าเรากลับดีกว่านะ ตอนนี้ก็ สิบโมง แต่เริ่มแดดเริ่มปลุมแล้วครับ ก็มีผลงานให้น้าๆได้ชมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ เจ้างูหนามไวตั้นนะ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ ฝากไปด้วยก็ ผิดคิวมาหนึ่ง โดนชโดแวนเข้าไปนะครับ เอาตัวยากเหลือเกิน กัดเซียนมากเลยครับ แต่ก็ไม่รอดเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ สมหมายแตก สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ